เน็ตขึ้นแดงจ้ะ
A few moments later.
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้โห
ไม่ ไม
เฮ้ย่ เฮ้ย วันนี้เรามาเล่นกับทีม จี อาร์ ด้วยนะเว้ยนะครับ แต่ว่าเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ ก็จะเก่งๆหน่อยนะ ก็ขอบคุณทีม จี อาร์ นะฮะที่ให้ผมเล่นนะครับ ไปเชิญรับชมกันครับ
เฮ้ย แมวแมวแมวขี้เกียจฮิว
เฮ้ยมิวมิวเลย
มิวมิวหิวกระจาย
เดี๋ยวมึงเจอนิพาเจ็ดเจ็ด เอาไปไม่รู้จะได้ เปิร์กอะไรนะ นำวิญญาณเพื่อนแล้วจู <chuckles> ใครจะไปตายให้กู
เออไม่ยอมแพ้
ถือวิญญาณแล้ววิ่งไหว
<chuckles>
ใช่ ต้องถือเจนคุ้มสุดละถือเจนอะ
ใช่แต่เมื่อก่อนมันเกรียนมากเลยนะมันแบบถือไปเรื่อยๆอ่ะเขาก็ปรับลงมาตอนนั้น
ตอนนี้ทางเราก็มีไลฟ์บนช่อง HYPWYNN Energy นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ ทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดติดตามบน Twitch กดไลค์ กด Subscribe บน YouTube ช่องรักเกม เพื่อที่จะสนับสนุนผม ขอบคุณครับ
อืม
อื้อหือด้าน
พิธีหายไปต่อหน้าต่อตา จุ๊บเจอกล่อง
เจ็ดเจ็ดนี่มันเหมาะแบบตัวละครแบบสกิน ออฟอันดรอด <chuckles> พยายามไม่เลย
ผีอะไรอ่ะใครอยู่วงเวียน
ไม่อะผีมันไม่ได้มาตรงผม โอ้โอ้
มาแล้วล่ะ
ตัว
โอเคเบลเบล
ตัวอะไรอ่ะ
ผีใส่ชุดกากๆมาเลย ผ้าคีริ้วห่อทอง
เบลใครเร็ว
จริงผ้าขี้ริ้ว
<chuckles>
สกินทองอ่ะหน้า
<laughs>
เออไปกินดาว
เราแค่มองไม่
<laughs>
เบลสกิน
เห็นคุณค่ามัน
มินิบอลเลยนั่นน่ะ
ทอง
ประวัติตำนาน
เราแค่มองไม่ออกใช่ปะ
ใช่
ใช่
เอ้ยอย่าไปมองภาย
เราต้องเป็นรจนา
ฝีมือมันอาจโหดได้นะ พวกแต่งแต่งตัวผ้าคีริ้ว
พี่แป้งใส่พิธีนะผมฟาร์ม
สเมิร์ฟเฮ้ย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 ใช่แล้วไงมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว โอ้พิธีปูนอะทุเรศ
พวกมัน
จริงไม่ชอบพิธีตรงนี้เลย
พิธีตีโคตรง่าย คนต้องเดินผ่านบ่อยๆ
โอ้เปิดได้เข็มฉีดยาที่โอ่งใกล้นะโอ่งแดง
อยู่วงเวียนนะผีอะ
เฮ้ยใจไม่มีพิธีอ่ะ
ผีไล่ผม
มีพิธีตรงบ้านโอ่งนะ
วงเวียนมีพิธี
โอเคเดี๋ยวไปปักพิธีโอ
บ้านเล็กก่อนเมื่อกี้มีพิธี
เฮ้ยโอ่งไม่มี
บ้านโอ่งบ้านโอ่งข้างบน
ข้างบน เห็นแล้วเห็นแล้ว
บนสะพานสะพาน
ผมผม
โอ้
มียัน
เด็กปักแล้วอ่ะ
อยู่ในผม
จะไปปักวงเวียนนี้กลับไปอีก
ผีรถผีรถ
ปิดประตูก่อนแขกไม่ได้รับเชิญเดี๋ยวปิด
ผีหลุด ผีหลุด คนก็กำลังจะหลุด เน็ตขึ้นแดงจ้ะ
A few moments later.
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่
ผีผีเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
โอ้โห
ไม่ ไม
เฮ้ย่ เฮ้ย
ไม่
หลุดจริง
ไม่นะโยนเกมอีสปอร์ต
<laughs> คนหายต่อหน้าเลย
สู้ต่อเดี๋ยวผมผมสู้ต่อ
สู้ใช่ไหม
ดูต่อดิ
เออสู้ดิสู้ดินานๆหอหาห้องนานเถอะ
ตลกอ่ะ
แล้วผีมันไล่ผมด้วย จะไปจุกวงเวียนกับผม
พอพูดว่ากำลังจะหลุดก็คือไปเลย
คือเห็นแบบโซ่ขึ้นแล้วไง ไม่น่าชาร์จโทรศัพท์กับคอมเลยมันชอบดึงเน็ตไปใช้เน็ตเน็ตโทรศัพท์อะ
หยิบยาลงองค์แดงได้นะ
ได้ได้ครับ
ไม่รู้ว่ามันจะอาหรือเปล่า
เบลมันเล่นเป็นนะเนี่ยมัน
ผมผมรอรอปลาข้าวสาร
โอ้กระตุกเลยเออ stream กระตุกเลยเลย
ดูไปเลย เดี๋ยวอันนี้พาเหมาจบเอง
โอ้ยทำไมวันนี้ stream กระตุกอะ งั้นจะปิด stream ก่อนดีกว่า บ๊ายบายครับไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ
เฮ้ยไอห่าเอ้ยเข้าตู้แล้วมันตีได้ไงวะเนี่ย
หลุดตู้เลย
ใช่ไอไอช็อตนั้นโคตรน่าเกลียดอะเวลาเราเข้าตู้ใช่ว่ามันได้เลยหนึ่งแผล
โอ้ห่วยจัดเลย ตุยแน่นอน
แล้วก็โดนแทงลมอ่ะ
ไม่
เฮ้ย ลงไอ้ตู้ทัน
โยนเกมอีสปอร์ต
มันอาโดนผมสวย <laughs> ผมยืนอยู่ตรงสะพานแล้วมันก็อาโดนผม
เฮ้ยมันไล่ผมต่อ ไม่ลดล้าเหรอ อือ <laughs> เจ้าพี่โตอะ
มาฟาร์มเหรอ
เอาพี่โตฟาร์ม
สวย
เราเกลือมากฟาร์มของอะไรก็ไม่รู้
หลุดหลุดจัด ผีไล่ผมต่อ
ของโคตรกะโหลก โอ้โหทำไมได้สายสิญจน์ ไอเด็กสวดจนคอแห้ง
เห็นไหมแล้ว
แรปเปอร์นี่พาเป็นเดอะแรปเปอร์เฮ้ยเปิดได้ยาอีก
พี่หายพี่หาย เอ๊ะเอาอยู่กับผม โอ้โห
<laughs>
ยังโอ้โหยังไล่อีก
ยาปูนนะ
พี่หายนะ
ยังไม่เห็นยาฟรีเลยอันนี้ยาเปิดทางนั้นเลยที่ใช้ ไม้ลิแต่
ผีหลุดแล้วนะ
มาเมาไอเด็ก
โอ้โหสายสิญจน์ครบละโอเค
เออมันเมาไอเด็ก มา คุณจุกได้หนึ่งเครื่องเลย เดี๋ยวรุดเมาเอง ไปสวดเลย โอ้โห
สะพานมียันฝั่งนู้นไม่มีของเลย สะพานมียันมีน้ำ โคนมีน้ำ
เฮ้ยหนึ่งแผลวะ เอาเรื่องนะ นี่มึงไม่รู้จักนิพพาเจ็ดเจ็ดแล้ว อัพ เฮ้ยมันไม่ลนเหรอ
มียันนะ
อืม คุณมาร์คคุณมาร์คสวดอยู่ปะใครสวด
ผมผมสวดอยู่
ซีซีปามีดได้ปะปาปาปามีดได้ปะ
ปลาไม่ออก
สวย
นี่ไงปลาไปสองที
สวยสวยสวยผมเดินปั๊มยาว
โอ้โหเปิร์กเดินฉีดยา
นี่ นี่
เปิดโคตรขี้โกงอะ
มึงเจ็บปวดใช่ไหมเบล มึงเจ็บปวดใช่ไหมไอเบลเห็นกูเดิน
ก็พักเบลออกตาม ไล่ผม เดี๋ยวโจ๊กวงเวียน
สะพานมีสายสิญจน์ เอาจริงๆป้าเปิดยังไม่ได้พวกประคำอะไรอย่างเงี้ยเลย <laughs> ให้น้ำมนต์
ผีหลุดนะ เอามามา ผีไปสะพานอะ โอ้
ขึ้นบนบ้าน โดนสายสิญจน์นั่นน่ะ
คุณสวด
ต้องให้นิพพานแล้ว
โอเคสายสิญจน์ออกครบแล้วแหละ
โอ้ยอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย ได้ผมได้ผม หลุดหลุด
เออ ไปไปไปสะพาน ไอ้ข้างล่างมันก็จะเสร็จแล้วมั้ง
ผมสวดอยู่
โอ้ยห่าพายัน
มาเครื่องนะ โอ้หนึ่งแผล
ผี
ทุบ
ผมปา
มาเครื่องผีเฝ้าเครื่องมาหาผมมาผม
เครื่องแหละ
เดี๋ยวผมฉีก
จะเสร็จละเครื่อง
ไปเล่นสะพานได้สะพานมีผ้ายันสองแผ่น
ไม่ได้นะ หลุดหลุดหลุด
สายสิญจน์เยอะจริงสายสิญจน์เยอะจริง
ใช่มีแต่สายสิญจน์นะเปิดออกมา
เฮ้ยยา มาดีเลย
<laughs> ไม่มีประคำเลยอะ
มุดโอ่งนี้ได้นะโอ่ง
ผีไปไหนแล้ว
ฟ้าเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ ผีไม่อาเลย โอ้ยเกาะ
เฮ้ยโล่ โล่เหรอโล่อัตโนมัติเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ปะเห็นแบบเห็นแบบ
สวย
ความยาวเลย
โลดอัตโนมัติเด้งไปแล้วนะ
นี่มึงเจอนี้เจ็ดเจ็ดนิพานี่เจ็ดเจ็ดออกอีก
ไม่มีประคำเลย
เฮ้ยเจ็ดเจ็ดออกอีกเอาเอาเรื่องว่ะ
ฉีดซิโนแวคแล้ว
เฮ้ย กูไม่ขำแล้วไอ้สัตว์ไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ยาฟรีอยู่ไหนนะ เพราะว่านี้ยาเปิดหมดเลย
เขายืนอยู่นิ่งอ่ะ ตัดโล่ตาย
อ้าว
ตัดข้าวสาร
ผีออก
เดี๋ยวเหรอเอ้า
โอ้
ไอ้ห่าเชื่อมันตายว่ะ
ขอร้อง
มึงเจ็บปวดใช่ไหมไอเบลเห็นกูเดิน
ก็พักเบลออกตาม
ผีออกตามแป้งอ่ะตามปิ๊งเหรอ ไปอยู่กับคุณโชพี่ซะนะ
<laughs> ตามเมื่อกี้เขาก็ออกป่ะครับไอโชปี้อะ
ใช่
<laughs> ออกคู่
หยิ่งมาก
คุณยิงไปได้
คุณมาร์คเจได้ชวนคุณ
ถ้าชอบใจกดไลค์กด Subscribe วิดีโอนี้นะ เพื่อเป็นกำลังใจผมที่เติมไปตั้ง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ